สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทุกคนทำ dalgona coffee นะคะ
ชมกันเลยค่ะ
เย้
ตอนนี้นะคะเราก็จะเริ่มจากการใส่น้ำตาล น้ำตาลอันนี้นะคะ สี่ช้อนโต๊ะก็เทเข้าไปเลย แล้วก็อันนี้คือน้ำร้อน น้ำร้อน ทีนี้ก็คนเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะดูแบบ
หัวค่ะ
ฟู หรือถ้าเกิดว่าใครมีแบบที่เครื่องเครื่องแบบ เครื่องอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรปั่น
เครื่องปั่น
ก็จะเร็วขึ้นจะ save เวลาได้เยอะขึ้นมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้มืออ่ะมันมันใช้ประมาณครึ่งชั่วโมงได้อ่ะกว่าจะแบบให้มันฟูจริงๆอ่ะ ตอนนี้เราก็คนอยู่นะคะ แล้วก็มีซัม มีความผิดพลาดเล็กน้อย
เลอะนิดนึง ยังไม่เสร็จนะคะ ต้องคนต่อไป เหนื่อยมากเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็คนอันนี้ได้เสร็จแล้วนะคะ
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะแบบหนืดๆ
เหนื่อยๆนิดนึงคือคนนานหน่อยอะค่ะ เหนื่อยด้วย คือมันควรจะแบบ
มันจะเป็นมันควรจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนแบบหนืดหนืดนิดนึง
อืมแบบเหนียวเหนียวนิดนึงแล้วก็แบบรู้สึกฟูฟู
แบบนี้ สึกฟูฟูไป
คราวนี้นะคะ ก็เทนมเลย แล้วก็เติมตัวกาแฟเป็นท็อปปิ้งค่ะ
โอเคตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะเราจะก็จะมาชิมกัน กินยังไง อืม
อืม อืม
เข้มข้นมากจริงต้องใช้ช้อนอะ
อืม เพราะว่า จะกินแบบผสมกัน
หกอะ แจ็ค can you bring me tissue เร็ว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 ด่วน
Oh my god.
อร่อยอ่ะ
อร่อย
อืมอ
มันเหมือนแบบว่า
ร่อย ไม่เคยดูเหรอ
อะไรอ่ะ
Is that ดูที่แบบ อืม อร่อย ก็นี่นะคะก็จบวิดีโอของ Dalgona ของเราแล้ว
ปีค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะทำตามก็ จะทำเลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็ไลค์ด้วยนะคะ